มาติดตามความคืบหน้าคดีของผู้กำกับโจ้กันต่อครับภายหลังจากที่ผู้กำกับโจ้เสียชีวิตภายในเรือนจำนะครับก็เกิดข้อครหามากมายโดยเฉพาะญาติของผู้กำกับโจ้เองยังคงคาใจสำหรับสาเหตุการเสียชีวิตในครั้งนี้ล่าสุดครับที่สน.ประชาชื่นภายหลังจากที่พลตำรวจโทสมประสงค์เย็นท่วมผู้ช่วยผบ.ตร.พันตำรวจเอกสัญญาอุบลวิรัตนาผู้กำกับสน.ประชาชื่นและก็พันตำรวจโทณัฐพลรัตน์สุภาพงศ์นะครับสารวัตรสอบสวนสน.ประชาชื่นเจ้าของคดีร่วมประชุมกับเจ้าหน้าที่กองพิสูจน์หลักฐานแพทย์สถาบันนิติเวชโรงพยาบาลตำรวจเพื่อเร่งรัดติดตามคดีการตายของพันตำรวจเอกธิติสรรหรือว่าผู้กำกับโจ้เป็นเวลากว่าสามชั่วโมงซึ่งทางด้านของพลตำรวจโทสมประสงค์ครับเปิดเผยว่าวันนี้มีการประชุมเร่งรัดติดตามสำหรับคดีการตายของผู้กำกับโจ้พนักงานสอบสวนได้ทำคดีไปคืบหน้าเยอะแล้วในหลายๆเรื่องทั้งพยานหลักฐานต่างๆรวมไปถึงภาพจากกล้องวงจรปิดในวันเกิดเหตุโดยมีกล้องทั้งหมดสองตัวที่อยู่บริเวณหน้าห้องเจ้าหน้าที่ตำรวจตรวจดูแล้วทั้งก่อนและก็หลังเกิดเหตุไม่พบความผิดปกติโดยในที่เกิดเหตุผู้กำกับโจ้ยังทักทายผู้คุมตามปกตินอกจากกล้องในวันที่เกิดเหตุแล้วเจ้าหน้าที่ตำรวจมีการร้องขอกล้องวงจรปิดตลอดทั้งสัปดาห์ก่อนเกิดเหตุไปแล้วเช่นกันแต่ต้องรอทางกรมราชทัณฑ์ส่งมาให้เพิ่มเติมพลตำรวจโทสมประสงค์นะครับกล่าวว่าจากการตรวจสอบกล้องวงจรปิดพบว่าการจะเข้าห้องขังนั้นจะต้องมีเจ้าหน้าที่คอยไขกุญแจห้องขังของผู้กำกับโจ้ทุกครั้งยืนยันไม่พบว่ามีผู้ใดเข้าออกจากห้องขังนอกจากผู้กำกับโจ้เบื้องต้นเจ้าหน้าที่เรือนจำให้การว่าในวันเกิดเหตุเจ้าหน้าที่เรือนจำได้พบผู้กำกับโจ้เสียชีวิตประมาณ ยี่สิบนาฬิกาวันที่ เจ็ด มีนาคม หกแปด ขณะที่กำลังจะนำยาแก้เครียดไปให้เจ้าหน้าที่พยายามเรียกชื่อแต่ไม่มีการตอบรับจึงก้มมองผ่านช่องประตูและพบว่าผู้กำกับโจ้นั่งอยู่ก่อนจะทำการเขย่าแต่ก็ไร้การตอบรับจึงนำมือสอดเข้าไปปรากฏว่าพบผ้าที่คอที่ผูกไว้กับกรงประตูเจ้าหน้าที่จึงได้มีการรีบนำกรรไกรตัดออกแต่ก็ตัดไม่ขาดจึงรีบวิ่งกลับไปนำคัตเตอร์มาตัดผ้าออกเพื่อช่วยชีวิตต้นตรวจสอบดูกล้องวงจรปิดแล้วก็เป็นไปตามคำให้การต่อมาเจ้าหน้าที่ตำรวจมีการรับแจ้งเหตุการเสียชีวิตประมาณ ยี่สิบสามนาฬิกาของวันที่ เจ็ด มีนาคม หกแปด แต่สามารถเข้าไปตรวจสอบที่เกิดเหตุได้ในช่วงเวลา สิบนาฬิกาของอีกวันพร้อมด้วยหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเจ้าหน้าที่ตำรวจไม่สามารถเข้าไปในที่เกิดเหตุได้ตั้งแต่ได้รับแจ้งเนื่องจากจะต้องมีหลายฝ่ายเข้าไปร่วมตรวจสอบพร้อมกันกรมราชทัณฑ์เป็นผู้นัดให้เข้าไปในเวลาดังกล่าวผู้ช่วยผบ.ตร.นะครับกล่าวอีกว่าศพของผู้กำกับโจ้ได้อยู่ตรงที่เกิดเหตุตั้งแต่เสียชีวิตจนถึงเวลาที่พนักงานสอบสวนได้เข้าไปตรวจในที่เกิดเหตุเป็นเวลา สิบสี่ ชั่วโมงและจากการเข้าไปตรวจสอบพบว่าศพนั้นถูกนำมานอนหงายตรงและคลุมด้วยผ้าสีขาวและก็พบตัวผ้าขนหนู ที่ถูกตัดซึ่งมีชิ้นหนึ่งที่ผูกอยู่กับลูกกรงและอีกชิ้นอยู่ที่พื้นขนาดผ้าความยาวรวมสองชิ้นอยู่ที่ประมาณ หนึ่งจุดหก เมตรขณะนี้กองพิสูจน์หลักฐานได้มีการนำผ้าขนหนูไปตรวจหา ดี เอ็น เอ คาดว่าจะใช้เวลาในการตรวจประมาณหนึ่งสัปดาห์ทั้งนี้ตอนที่ตำรวจไปพบศพมีการทิ้งระยะเวลาไว้นานและมีการเปลี่ยนแปลงท่าการตายของศพก่อนที่ตำรวจจะไปพบเป็นศพจากนั่งเป็นนอนจะทำให้การชันสูตรศพยากขึ้นนอกจากนี้ยังมีการพบรอยเลือดเล็กน้อยที่อยู่ใกล้ศพจำนวนสองหยดแต่กองพิสูจน์หลักฐานก็สามารถยืนยันได้ว่าเป็นเลือดมนุษย์และได้มีการเก็บเลือดดังกล่าวไปเพื่อตรวจ ดี เอ็น เอ แล้วและยังพบว่ามีรอยกัดจากสัตว์ขนาดเล็กอยู่ที่บริเวณแขนซ้ายของศพอีกด้วยวันนี้ได้มีพนักงานสอบสวนเข้าไปสอบปากคำผู้ที่เกี่ยวข้องประกอบไปด้วยผู้คุมที่อยู่เวรผู้ต้องขังที่อยู่ห้องบริเวณรอบข้างขณะนี้อยู่ในระหว่างการสอบสวนโดยคดีการตายและคดีการถูกทำร้ายร่างกายจะทำไปควบคู่กันการตายนั้นตำรวจตั้งไว้สองประเด็นคือตายเองหรือถูกทำให้ตายเบื้องต้นเจ้าหน้าที่ตำรวจตั้งกรอบระยะเวลาในการทำคดีนี้ไว้สามสิบวันเพื่อทำทุกอย่างให้กระจ่างแก่ประชาชนทั้งนี้นะครับผู้สื่อข่าวมีการรายงานด้วยนะครับว่าผ้าขนหนูที่ใช้ในการก่อเหตุถูกผูกปมไว้ทบเดียวโดยใช้วิธีการสอดปลายผ้าขนหนูเข้าไปในซี่ลูกกรงประตูอย่างไรก็ตามนะครับภายหลังการออกมาแถลงข่าวของตำรวจครับก็ทำเอาทางด้านของคุณพุทธอภิวรรณองค์พระบารมีพิธีกรของลุยชนข่าวออกมาโพสต์ข้อความทันทีโดยระบุนะครับว่าตำรวจดูวงจรปิดตัวเต็มแล้วไม่เจอคนเข้าไปในห้องผู้กำกับโจ้ก่อนเกิดเหตุแต่ประชาชนยังไม่เห็นเอาเป็นว่าก็ต้องติดตามกันต่อไปครับสำหรับเรื่องราวที่เกิดขึ้นประเด็นที่เกิดขึ้นนะครับโดยเฉพาะกล้องวงจรปิดเลยครับเพราะเชื่อเหลือเกินว่าคนไทยทั้งประเทศรอดูตัวเต็มเชื่อเหลือเกินครับว่าอีกไม่นานเกินรอน่าจะมีตัวเต็มออกมาให้ดูส่วนจะเป็นอย่างไรเป็นอย่างที่ตำรวจบอกหรือไม่ว่าไม่มีพิรุธรอติดตามครับ